พกร่มด่วน พายุฝนฟ้าคะนอง ยี่สิบสี่ จังหวัดวันนี้ เหนืออีสานกลางตะวันออกใต้รับฝนพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเที่ยง วันอังคารที่ สามสิบ มกราคม ซึ่งในวันนี้ แอดมินจะมาแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่ ที่จะมีพายุฝนฟ้าคะนองที่หลงเหลือตกค้างจาก สอง วันที่ผ่านมานะครับ คือในช่วงวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า มกราคมนะครับ ในวันนี้ก็ยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา ซึ่งพื้นที่ฝนส่วนใหญ่จะเน้นบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ภาคกลางฝั่งตะวันตก รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ อีสานฝั่งตะวันตกทางตอนบนในบางจังหวัด รวมถึงในด้านของพื้นที่ภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน เดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ เป็นไงกันบ้างครับจากที่แอดมินแจ้งเตือนในด้านของสภาพอากาศ พายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง ลูกเห็บตกฟ้าร้องฟ้าผ่า พื้นที่ไหนที่ได้รับในด้านของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ลูกเห็บตกฟ้าร้องฟ้าผ่าตามที่คาดการเอาไว้นะครับ หรือพื้นที่ไหนที่ยังไม่ได้รับฝนเลย ซึ่งนะครับก็ตามที่แอดมินได้คาดการณ์และแจ้งเตือนเอาไว้ว่า ในช่วงนี้เป็นช่วงของฤดูหนาว ดังนั้นในด้านของการก่อตัวของฝนจึงเป็นไปได้ยากนะครับ แล้วถามว่าการก่อตัวของเมฆเป็นไปได้ไหม การก่อตัวของเมฆเป็นไปได้ง่ายอยู่นะครับ ส่วนความชื้น ความชื้นที่ทำให้เกิดฝน และในด้านของอากาศร้อนเดิมอากาศร้อนสะสม ก็ยังคงเกิดขึ้นได้น้อยอยู่นะครับ เพราะอะไร เพราะในด้านของบริเวณขอบอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นที่เคยปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน รวมถึงทะเลจีนใต้ เพิ่งที่จะถอยกลับประเทศจีนทางตอนใต้นะครับ ดังนั้นยังคงหลงเหลือตกค้างในด้านของเศษซากของความหนาวเย็นอยู่นะครับ โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน และประจวบเหมาะกับบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน ได้รับในด้านของคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกในระดับบนนะครับ มากกว่าบริเวณพื้นที่อื่นๆ แต่ความชื้นเข้ามาก็จริงนะครับ แต่อากาศที่แห้งอากาศที่เย็นยังคงหลงเหลือตกค้างอยู่ จึงทำให้มีฝนเกิดขึ้นได้ยากนะครับ แต่ถามว่ามีฝนตกฟ้าคะนองไหม ก็มีฝนตกฟ้าคะนอง แต่ส่วนใหญ่ก็ตกได้แค่บางจุดบางพื้นที่นะครับ บางพื้นที่ที่มีอากาศร้อนเดิมอากาศร้อนสะสม ก็เกิดในด้านของพายุลูกเห็บเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับ ดังนั้นต้องเฝ้าระมัดระวังกันต่อในวันนี้ แจ้งเตือน ยี่สิบสี่ จังหวัดนะครับ ซึ่งบริเวณพื้นที่ฝนโดยส่วนใหญ่ก็จะเน้นบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตามที่แอดมินแจ้งเตือนนะครับ เช่นเดิมคือบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ รวมถึงอีสาน และบริเวณพื้นที่ภาคกลางฝั่งตะวันตก กรุงเทพมหานครปริมณฑล รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ และในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้ คลื่นลมตะวันตกที่เคลื่อนผ่านบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน เข้าปกคลุมประเทศลาวทางตอนบนและเวียดนามทางตอนบนแล้วนะครับประกอบกับลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดเข้ามาปกคลุมอ่าวไทยทางตอนบน ภาคกลางทางตอนล่างและภาคตะวันออก ประเทศไทยทางตอนบน จึงยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองบางแห่งในช่วงนี้ ขณะที่บริเวณขอบอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นยังคงมีกำลังปานกลางปกคลุมประเทศไทย รวมถึงทะเลจีนใต้ ทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาว ส่วนภาคเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนจะมีอากาศเย็นเข้ามาในตอนเช้านะคะ ส่วนบริเวณพื้นที่มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่ปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้มีกำลังปานกลาง ภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ส่วนอ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร อ่าวไทยตอนบนคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรืออ่าวไทยเดินเรือด้วยความระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองไว้ด้วยซึ่งบริเวณพื้นที่ภาคเหนือในวันนี้จะมีอากาศเย็น และจะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณพื้นที่ จังหวัดลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบสอง องศา และสูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด องศา บริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด หกถึงสิบสอง องศา ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีอากาศเย็นจนถึงหนาว จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาเล็กน้อยบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด องศา และสูงสุด ยี่สิบสี่ถึงสามสิบสอง องศา บริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบถึงสิบห้า องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง จะมีอากาศเย็นในตอนเช้า จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาร้อยละสิบของพื้นที่ บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง กรุงเทพมหานครปริมณฑลอากาศเย็นในตอนเช้า ฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคตะวันออก จะมีอากาศเย็นในตอนเช้า ฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ ส่วนมากตามแนวชายฝั่งทะเล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศา ลมตะวันออก ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร พยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ ฝั่งตะวันออก จะมีอากาศเย็นในตอนเช้า ทางตอนบนของภาค จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร นครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศา และสูงสุด ส สามสิบถึงสามสิบสาม องศา ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนร้อยละสิบส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งและบริเวณที่มีฝนคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ และหลังจากนี้เป็นต้นไป สามสิบ มกราคมถึง เจ็ด กุมภาพันธ์ บริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะค่อยๆลดลงตามลำดับ จะมีฝนเข้ามาเล็กน้อยจนถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตลอดทั้งช่วง ซึ่ง สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กลุ่มฝนในวันนี้จะเน้นบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ อีสานฝั่งตะวันตก รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคกลางฝั่งตะวันตกภาคตะวันออกตามแนวชายฝั่งทะเลและภาคใต้ จะเน้นเป็นกลุ่มฝนเล็กน้อยถึง สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเอ็ด มกราคม กลุ่มฝนเล็กน้อยบริเวณพื้นที่ภาคเหนือทางตอนล่าง อีสานฝั่งตะวันตก ภาคกลางฝั่งตะวันตก กรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ ฝนเล็กน้อยถึง สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ภาคเหนือทางตอนล่าง อีสานทางตอนบน ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ จะเน้นเป็นกลุ่มฝนเล็กน้อยจนถึง สิบเปอร์เซ็นต์ สอง กุมภาพันธ์ กลุ่มฝนบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ จะเน้นเป็นกลุ่มฝนเล็กน้อยจนถึง สิบเปอร์เซ็นต์ สาม กุมภาพันธ์ กลุ่มฝนจะเน้นบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง ภาคอีสาน ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ เน้นกลุ่มฝนเล็กน้อยจนถึง สิบเปอร์เซ็นต์ สี่ กุมภาพันธ์ ฝนบริเวณพื้นที่อีสานทางตอนล่าง ภาคตะวันออก รวมถึงกรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคใต้ เน้นกลุ่มฝนเล็กน้อยถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ห้า กุมภาพันธ์ ฝนเล็กน้อยบางพื้นที่อีสานทางตอนล่าง และบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก หก กุมภาพันธ์ ฝนเล็กน้อยบางพื้นที่บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑล เจ็ด กุมภาพันธ์ ฝนเล็กน้อยบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกตามแนวชายฝั่งทะเลและภาคใต้ฝั่งตะวันตก ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนจากกรมอุตุกันอย่างใกล้ชิดนะครับ ซึ่งในช่วงนี้เป็นฤดูหนาว การที่จะเกิดฝนก็เป็นไปได้ยากนะครับ บริเวณพื้นที่ไหนที่มีฝนก็ถือว่าโชคดีไปนะครับ ส่วนบริเวณพื้นที่ไหนที่ยังไม่มีฝน แอดมินก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ ต่อไปแอดมินจะพาไปดูในด้านของเกร็ดความรู้จากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกันนะครับ ปภ.แนะเมื่อเกิดเพลิงไหม้ควรอพยพออกจากพื้นที่อย่างไรให้ปลอดภัย ใช้ผ้าชุบน้ำปิดจมูกและปิดปาก ใช้บันไดหนีไฟในการออกจากอาคาร หมอบคลานต่ำหรือย่อตัวลงใกล้กับระดับพื้นมากที่สุด ไม่ใช้บันไดภายในอาคารเป็นเส้นทางในการอพยพหนีไฟ และไม่ใช้ลิฟต์ในการอพยพหนีไฟนะครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ